สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAMMEE นะคะ วันนี้ก็ขอเสนอชื่อตอนว่าแก๊กตาเหล่นะคะ เกมนี้ไม่ได้กด solo rank นะคะ กดมาเป็นเล่นกับเพื่อนสองคนเนาะทุกคนก็นานๆจะเล่นด้วยกันทีว่าเนื่องจากเวลาว่างไม่ตรงกันต่างๆนานานะคะอันนี้ก็จะเป็นเซตออกของที่เราใช้นะคะ ทุกคนสามารถกดจุดภาพแล้วก็สามารถแคปไปได้นะคะ ใครที่อยากเล่นตามก็ออกเป็นเซตนี้เลยนะคะทุกคนนะคะ มาเจอกันในเกมตอนนี้ก็หน้า loading ทักทาย say hello อยู่ คืออะแก๊กตาเหล่เปิดมาก็ดึงไม่โดนแล้วนะคะ คือก็เห็นอยู่นะว่ามันอยู่ในพุ่มแต่มันแบบมันเพิ่งเริ่มหนึ่งนาทีแรกนะคะ ก็คือยังแบบพูดว่าไงดีทุกคน เออมันไม่ค่อยได้เล่นนานอะไรเงี้ยเออคิดคำพูดไม่ค่อยออกนะ เกมนี้ก็ฮายาเตะอ่ะดึงโดนโตโร่ด้วยทุกคนอ่ะคลิปที่แล้วนะคะเพิ่งรีวิว skin โตโร่ไปคลิปนี้มีแบบว่าคนหยิบโตโร่มาเล่นนะคือโตโร่ก็เจอบ่อยนะคะใน rank อันนี้ก็กลับไปเติมเลือดแล้วก็กลับมานะคะนี่ แล้วก็เฮ้ยโตโร่มันจะตะกระโดดตะครุบเราเว้ยทุกคน คือไวโออ่ะช็อตนี้ดึงดึงได้นะคะ แต่ก็คือเหมือนทีมนั้นมันมาซ้อนเนาะแก๊กเราก็สู้ขิดไปนะคะอันนี้ก็ช็อตนี้ดูช็อตนี้คือลุ้นมากว่าแบบโตโร่จะตีกูตายไปนะเนี่ยอุ้ยคำหยาบอันนี้ก็เฮ้ยมันมองไม่เห็นโตโร่หรอยังไงโอ้โหโดนคิวอีกแล้ว
ขั้นเทพบริการเติมเกมออนไลน์ ท่านใดนะคะที่กำลังหาร้านเติมเกม RoV หรือเกมอื่นๆนะคะ เราขอแนะนำเป็นร้านนี้เลยนะ ร้านขั้นเทพมาเดี๋ยวเรามาลองเติมเกมแล้วก็ดู rate ราคา RoV กันค่ะนี่ก็จะเป็น rate ราคาเติมเกมแบบคร่าวๆนะคะ บอกเลยว่าถูกที่สุดแล้วนะคะสำหรับร้านนี้นะ และท่านใดนะคะที่สนใจเติมเกมอื่นๆ ทางร้านก็มีให้บริการนะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ
ตีคลิปเลยตีเลย buff ฟ้าต้องเป็นของฉันเออแกไม่รอดแน่ buff
เฮ้ยเพื่อนทำอะไรอยู่อ่ะทำไมมี skin สวยๆที่ RoV เยอะจัง
เธออยากได้ skin สวยๆ เอาไว้เล่นใช่ไหมล่ะ เราแนะนำแฟนเพจนี้เลย แอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจนี้ของจริงมาก ของจริงนะ ผู้ติดตามต้องมากกว่า หนึ่งแสน คน โอ้โห มี skin สวยๆ ให้เลือกมากมาย แล้วก็ราคาประหยัดสุดคุ้ม โอ้โห สบายกระเป๋าตังค์มากๆเลย โอ้โห แต่ละ skin โคตรอลังการงานสร้างนะ แอดมินต้นไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน ดูจากรีวิวตรงนี้
สำหรับใครที่อยากมี skin สวยๆ เอาไว้เล่นนะ ฝากแฟนเพจแอดมินต้นไว้ด้วยนะคะ
มานะคะหลังจากที่เราสู่ขิดไปเราก็ เกิดแล้วก็พยายามแบบว่าโซนโซเลนคือเราอะโดนทีมนั้นกดหนักมากเฮ้ยดึง mage มันได้ดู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  ไม่มี flick นะคะจบ จบจบจบคือช็อตเมื่อกี้คือสวยมากนะถ้ามี flick แล้วก็แต่เพื่อนมาซ้อนไม่ทันโอ้ย แก๊กว่าไหร่จะดึงโดนแต่ก็ดึงโดนอยู่นะบางตัวนะคะคือหรือแก๊กตาเหล่เนาะ คือแก๊กอะไม่ได้ตาเหล่หรอกคนเล่นเนี่ยอาจจะตาเหล่นะคะทุกคน เอออันนี้ก็ทุ่มไปทีนึงอันนี้เปิดนะเผื่อป่ามาเฮ้ยดึงโดนไวโอเว้ยไวโอคือแผ่นเนี้ยคนเล่นไวโอเยอะมากนะทุกคน หรือมันก็เล่นเยอะอยู่แล้วไม่แน่ใจก็เล่นเยอะนะไวโอต้นเกมคือยิงสะบัดนะคะอันนี้ดึงมาโอ้ยดึงโดนแต่แทงอันนี้ตัวอะไรเมนมัน อ่ะเรียบร้อยนะคะคิวแรกของแก๊กว้ยคิว <laughs> คิวแรกเว้ยมาเว้ยเอาเว้ยเอาดันกลางหน่อยเว้ยเพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนๆดันกลางหน่อยครับน้องๆอันนี้ก็ดึงไม่รู้ดึงอะไรไม่รู้ดึงไปเรื่อยมากๆอ่ะทุกคน คือแก๊กนะคะแผ่นนี้ถ้าคนที่แบบ เล่นปั่นๆเนี่ยก็คือกวนอยู่นะถ้าเราแนะนำนะว่าถ้าใครจะเล่นแบบว่าเล่นแก๊กหรือว่าเล่น sup อะไรเงี้ยแนะนำว่ามีเพื่อนที่เล่น carry นะคะจะแบบ เล่นสนุกกว่าเอ้ยอันนี้ได้คิวป่ามันเว้ยอ่ะโตโร่มัน บุกเข้าป้อมไวโอเอาจัด อันนี้ขอถอยก่อนนะคะไม่น่าไหวนะเออหรือมันจะไหววะ อันนี้ก็ทุบมันไปทีนึงอันนี้ก็ไล่ mage นะคะโอเค double kill ไล่ mage มาเป็นที่เรียบร้อยแต่เราไม่ได้นะอันแต่เกมนี้ออกเป็นเปิดป่านะคะมาช่วย โซนเลนบนก่อนนิดนึงอ่ะ ดึงมาเฮ้ยดึงโดน mage มันด้วย เฮ้ยแก๊กแก๊กเริ่มแบบว่าตาเริ่มเข้าที่นะคะทุกคนอันนี้ก็เปิดแบบว่าเปิดเปิดป่าเดี๋ยวโซนโซนมาเนาะ เฮ้ยเฮ้ยอันนี้คือเหมือนลุมกันตรงหน้าดักมา พร้อมเด้งเลือดนะคะพร้อมเด้งเลือดวิ่ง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 ไปหาตัวโลวิ่งรอบเวอร์ อันนี้ดูดนะคะนี่ฟิกฟิกไปดูดเรียบร้อยฟิกไปดูดไวโอฟิกหนี ดึงกลับมาไม่โดนสักตัวนะคะเหมือนมันก็ หนีหนีหายกันไปนะคะอ่ะมาเอา dark กันดีกว่านะคะอ่ะ mage มันมาอย่างนี้ก็ดึงมาเลยคือเราชอบแก๊ก skin นี้มากนะมันดูแบบเซ็กซี่คือแก๊กก็มีหลาย skin นะคะแต่คือชอบ skin นี้ที่สุดแล้วเนาะเพราะว่าน้องเขาโชว์พุงโชว์อะไรนะคะทุกคนมีความแบบ ขยี้เบาๆเออเซ็กซี่อันนี้ก็โตโร่ได้ตัวหนึ่งนะคะเฮ้ยไวโอเอาจัดหนีเรียบร้อยนะคะโดนฮายาเก็บไปอ่ะมูหลานจะเอาเร่อ จะเอาเร่อมูหลาน อันนี้ก็วิ่งมาโอเค เราก็ปล่อย dark เข้าไปขึ้นไปเลนล่างนะคะนี่อันนี้ก็พยายามช่วยกันนะคะนี่ก็ไม่ช่วยอะไรหรอกเกมนี้รู้สึกเล่นไม่ยากเท่าเกมที่แล้วที่เล่นตัวโล่เนาะอาจจะไม่ค่อยมันเท่าไหร่ก็คือว่าเล่นชิวๆไปนะคะดูดูดอะไรก็ว่าไปก็เล่นเล่นไปนะใครที่อยากลองเล่นแก๊กนะคะก็แนะนำเซตออกของแบบเราก็ได้เนาะสำหรับคนที่แบบเริ่มต้นนะคะคือกดไปเลยเซตมาแรงอันดับหนึ่งจบอ่ะอันนี้ mage เป็นการแก้แค้นของ mage เนาะแบบดึงหลายรอบแล้วอะไรอย่างงี้นะคือเราก็สู่ขิดไปนะคะแต่ทีมก็ เหลือฉีกับอ้อยนะคะ ช่วยกันดันป้อมก็ชนะกันไปแบบง่ายๆนะคะ คลิปนี้ค่อนข้างที่จะสั้นนิดนึงเนาะก็ฝากกันกดแชร์กดไลค์นะคะ กดติดตามด้วยนะคะ ทุกคนคือเราชอบมาก คือดูถ้าจบมันแบบว่าถ้าออกมา มีความแก๊กตบพุงนะคะ คลิปนี้ก็ กดติดตามด้วยนะคะ อยากให้เล่นตัวอะไรก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะ